คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถ Toyota CHR กันค่ะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ปี 2018 เป็นตัว 1.8 มิดนะคะ ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 519,000 สีดำ สีนี้นานๆจะเข้ามาทีนะคะ สนใจรายละเอียดสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสอง คลิปนี้น้ำหนึ่งพามาชมรถเข้าใหม่กัน พี่ๆขารถเข้าใหม่ทยอยกันมาเยอะมากๆเลยนะ ช่วงนี้นะ ขออนุญาตแพนกล้องนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Vios นี่น้ำหนึ่งให้ดูอันนี้คือ Vios เข้าใหม่รวมไปถึงรถกระบะด้วย พี่ๆขาถ้าใครอยากดูรถกระบะนะคะ มาพบกับน้ำหนึ่งได้ในช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด แล้วก็พวกรถเก๋งเล็กจะเป็นน้ำหนึ่งรถมือสองคัดเกรดนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชม Toyota CHR นะคะ ตัว 1.8 มิดปี 2018 ตัวนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะพี่ๆขาจะบอกว่าถ้ามองไกลๆยังเห็นสติกเกอร์อยู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 1.8 มิดนะคะ เลขไมล์ 104,000 โลค่ะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณ 1,039,000 พี่ๆค่ะประหยัดไปเยอะเลยนะ เหลือเพียงแค่ 519,000 เท่านั้นเอง ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 ต้นๆ 9,200 ตัวนี้สามารถนะคะจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่า Toyota CHR จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะคะ ที่โครงสร้างตัวรถเนี่ยจะบอกว่าสมรรถนะการขับขี่ดีมากนุ่มมากนิ่มมากค่ะ โครงสร้างเป็นตัว TNGA ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันแล้วในส่วนของออปชันของเขารุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยออปชันให้มาเยอะเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ ได้ตัดหมอกคู่หน้าด้วย แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคัน เดี๋ยวคลิปนี้พามารับชมในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าเนาะรวมไปถึงออปชันต่างๆ มาเริ่มจากด้านหน้าค่ะ น้ำหนึ่งขอพาดูในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ได้ไฟ daytime เป็น LED รวมทั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดค่ะ อันนี้คือไฟด้านหน้า อ่ะแล้วก็ ในส่วนของการปรับสภาพคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ อย่างที่หนึ่งแจ้งยังไม่ได้เก็บงานปรับสภาพเลยนะคะ สีดำนะตัวนี้เป็นตัวสีดำและนานๆเข้ามาทีปกติแล้ว CHR จะมีเป็นสีขาว แล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินก็นานๆเข้ามาทีด้วยนะคะ ตัวนี้เอามาดูในส่วนของแม็กกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นแม็กเดิมของเขาเลยนะคะ เป็นแม็กเดิมดิสเบรก4ล้อนะคะแม็ก5รูตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 225/55 R17 นี่ค่ะ 225/55 R17 ก็คือแม็กขอบ 17 นิ้ว น้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ถ้าแม็กเนี่ยมีรอย มีร่องมีรอยต่างๆ เราจะมีการเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ เอามาดูซุ้มล้อสักนิดหนึ่ง โครงสร้างของเขาเนี่ยรุ่นนี้ตัว CHR จะบอกว่าโครงสร้างขับดีมากขับนิ่มค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะที่แบบว่าเป็นนักรีวิวรถเนาะเอารีวิวเอาตัว CHR ไปแข่งไปในส่วนของเรลลี่กันเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว 1.8 มิตรเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีคิ้วตรงเนี้ยสีดำนะคะ คิ้วตรงนี้สีดำด้านข้าง สันเหลี่ยมคม กระจกมองข้างได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ ป้ายภาษีพรบนะคะ เราก็มีการต่อให้นะ มีการต่อให้ด้านข้าง ที่เปิดด้านนอกนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ รวมไปถึงกระจกนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญญาณการขโมย กระจกเป็นตาโตโยต้านะคะ แผงประตูนะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาล สีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กระจกเป็นออโต้นะคะ นี่มี ที่เปิดด้านในเป็น สีเงิน ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำด้วย ภายในนะคะ ก็คันนี้ก็คอนโซลด้านหน้าก็ได้เป็นสีดำนะคะ ได้เป็นสีดำ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำ แผงประตูจะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาล นี่ค่ะ แล้วก็ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกมือไฟฟ้า เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดค่ะ ได้เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด เพดานนะคะ ตัว CHR จะเป็น crossover นะคะ เครื่อง 1.8 140 แรงม้านะคะ 140 แรงม้า ด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นปี 2018 นะ ตัวนี้ ตัวน็อตต่างๆ พาดูโครงสร้างตัวรถดีกว่า สันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะนะคะ อันนี้คือรถแรกเข้าอาจจะมีร่องรอยบ้างนะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะ เก็บงานปรับสภาพให้ ด้านหลังก็ได้เป็นกระจกเดิมนะคะ ดูพวกตัวน็อตต่างๆ แผงประตูนะคะ สีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะ ที่เปิดด้านในก็เป็นวัสดุสีเงินนะคะ นี่ ภายในคันนี้นะคะได้ถุงลมนิรภัย 7 ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็เบาะปรับฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ จะปรับระดับได้ถึง 4 ระดับ แต่ว่าฝั่ง คนขับจะปรับระดับได้ถึง 6 ระดับด้วยกันนะคะ ปรับได้ถึง 6 ระดับ ฝั่งด้านข้างคนขับปรับได้ถึง 4 ระดับค่ะ คันนี้นะคะได้ลำโพงทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน ในเรื่องของความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 7 ใบนะคะ ได้ถุงลมนิรภัย 7 ใบ และเบาะด้านหลังก็สามารถปรับลงได้นะคะ ปรับลงได้แบบนี้นี่ค่ะ ปรับลงได้ ถ้า มา 2 ท่านคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับเนี่ยเราอยาก ขนสัมภาระเยอะนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้แล้วก็สามารถเอาตรงที่กั้นตรงนี้ออกได้นะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังคานะคะ หลังคาก็จะได้เป็นหลังคาเดิมนะคะ พร้อมตัวสัญญาณนะคะ shark fin ตัวรับสัญญาณเป็นแบบครีบฉลาม สปอยเลอร์ด้านหลังค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ระบบไล่ฝ้านะคะ พร้อมกับตาโตโยต้านะคะตรงนี้ ด้านท้ายไฟท้าย LED ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เช่นเดียวกันนะคะ ล้อแม็กด้านหลังนี่ ให้ดูแม็กด้านหลัง โครงสร้างตัวรถ อันนี้คือสภาพรถแรกเข้านะคะ สภาพแรกเข้า เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพนะคะ ขัดให้นะคะ ขัดสีให้ ตัวน้ำมันนะคะก็คือถังบรรจุน้ำมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 ลิตรนะคะ 50 ลิตรด้วยกัน ด้านท้ายได้ท้ายเดิมๆ ก้มต่ำดูสักนิดนึงนะคะ ให้ดูช่วงล่าง โครงสร้างของเขานะคะ เป็นแบบ TNGA เกาะถนนหนึบแล้วก็ขับนุ่ม ขับสนุกค่ะนะ ขับนุ่มขับสนุก เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ก็คือเซ็นเซอร์กะระยะนั่นเอง ก็จะมีให้ 4 จุดด้วยกัน ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด พร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะอ่ะเปิดดูด้านท้ายสักนิดนึงค่ะ เบาะด้านท้ายนะที่น้ำหนึ่งพับให้ดูนะ เบาะตรงนี้สามารถพับได้40 60 ค่ะนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะ ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆ ตัวน็อตต่างๆนะคะ สภาพรถ ใครที่แบบว่าชอบรถแบบ crossover เครื่อง 1.8 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวตอบโจทย์ค่ะ ขับสนุกออกตัวเร็วนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราก็จะมีให้ครบ อันนี้จะได้เป็นตัวปะยางฉุกเฉินนะคะ ได้เป็นตัวปะยางฉุกเฉิน มาแทน เดี๋ยวปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่ติดจอง เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมารีวิวที่แบบปรับสภาพเรียบร้อยให้ แต่ว่าไม่รู้จะ อีกนานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปกติแล้วจะมีสีขาว แต่ว่าสีดำเนี่ยนานๆจะเข้ามาทีนะคะ สีดำนานๆจะเข้ามาที ตัวนี้เป็นตัว 1.8 มิด 519,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,100 9,200 ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มดันฟรีดาวได้นะคะ อ่ะ นี่ ตาโตโยต้านะคะ ได้เป็นเบาะหนัง สภาพรถนี่โอเคเลยนะ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่กระจกเดิมสัญญาณการขโมยนะคะ มีให้ครบ และตัวนี้นะคะ อย่างที่หนึ่งแจ้งนะคะ เบาะนะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นแมนนวลนะคะ ก็คือปรับได้ 6 ระดับฝั่งด้านข้าง ฝั่งด้านข้างคนขับหรือผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับได้ถึง 4 ระดับ แล้วตรงนี้ก็มีตัวปุ่มดันหลังให้ด้วยนะคะ ปุ่ม Push Start ค่ะนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นปุ่ม Push Start พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวารองรับบลูทูธด้วยนะคะAndroid ได้หมด iPhone ได้หมดค่ะ แล้วก็มี Cruise Control ค่ะ ตัวล็อกความเร็ว เลขไมล์ 4,154 โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมกับปี 2018 นี่ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า และกระจกทั้ง 4 บานเป็นกระจกออโต้นะคะ เป็นไฟฟ้าออโต้ แผงประตูสีดำตัดกับสีน้ำตาลค่ะนะคะ ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หน้าจอนะคะ touch screen 7 นิ้วนะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้เป็น TFT นะคะ ก็อยู่ประมาณ 4.2 นิ้วนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะ แล้วก็แอร์กดปุ่ม start นิดนึงนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม แอร์จะเป็น dual zone ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ฝั่งขวาอยากร้อนปรับ ฝั่งขวาหนาวปรับร้อน ฝั่งซ้ายร้อนปรับหนาวได้เลย ตามใจค่ะ อ่ะ นี่ ตรงนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 speed นะคะ ก็มีให้เลือกภาษาไทยต่างๆอะตกลงนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ แอร์นี่ก็ถือว่าเย็นจริงๆ ปรับได้เลยนะคะ ปรับอุณหภูมิตามใจฉัน สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้เลย 0961984963 ค่ะนะคะ มีไฟด้านหน้านะคะ อ่านแผนที่ด้านหน้ามีไฟตรงกลางค่ะ แล้วก็ที่บังแดดนะคะ มีกระจกให้ด้วย ที่บังแดดมีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พี่ๆขาสนใจทักหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะนะคะขับสนุกออกตัวได้ดีนะคะ ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันก็เป็นเครื่อง 1.8 นะคะพี่อยู่ในระยะเวลาการขับขี่ดีกว่า ก็จะอยู่ประมาณ ถ้าแบบขับจริงๆนะก็อยู่ประมาณ 12 โลลิตรนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าแบบใช้งานจริงๆ ถ้ารถติดๆหน่อยก็ พูดถึงก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> นะเพราะเป็นเครื่อง 1.8 ค่ะ พี่ๆขานะคะอ่ะมา เดี๋ยวดูห้องเครื่องด้านหน้า แต่โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมนะคะ เครื่อง 1.8 ขับสนุกแล้วก็ช่วงล่างนิ่มมากๆนะคะ ช่วงล่างนิ่ม เป็น โครงสร้างตัวรถนี้เท่ากับตัว Camry เลยนะคะ เป็น TNGA เหมือนกันอ่ะมาดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ จะเป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ 4 สูบนะ 140 แรงม้าก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ดูในส่วนของน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวให้ อันนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เนี่ยก็อาจจะมีขี้ฝุ่นอยู่บ้างแต่น้ำหนึ่งนะคะ อยากให้ดูโครงสร้างตัวรถ หากนำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนี่ค่ะไทโคอิโตะนะคะ ด้านหน้าไฟหน้าไฟเดิมนะคะ ไฟเดิมจากโรงงาน อันนี้คือด้านข้าง แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขเบ้าโช้คต่างๆนะคะ พวกรอยเมคอาร์ตนี่ อันนี้ก็คือห้องเครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดใดทั้งสิ้นยังไม่ได้เก็บงานนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงค่ะนะแผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบมกอยู่ครบชัดเจนคำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังต่างๆนะคะ สนใจ 0961984963 ค่ะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะน้ำหนึ่งบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมมาสวยมากๆ ไมล์เพียงแค่ 100,000 กับอีก 4,000 โลเท่านั้นถือว่าระยะทางเหมาะสมกับปี 2018 แล้วก็คันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,039,000 นะคะ ก็ประหยัดไปเยอะมากๆเลยเหลือเพียงแค่ 519,000 เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 9,100 9,200 ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้อยู่ต่างจังหวัดอย่าเสียใจไปค่ะ พี่ๆขาแอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดู หรือว่าอยากจะวิดีโอคอลดูตรงไหนดูวิดีโอตรงไหนนะคะ น้ำหนึ่งจัดให้ได้เลยค่ะ ผ่านทางไลน์ได้เลยถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็คันนี้นะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย สามารถถ้าอยู่ใกล้ๆมาลองขับได้มาดูตัวรถได้ค่ะ ถ้าเป็นกังวลในเรื่องของเครดิตพี่จะไม่ได้รถนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งช่วยดันให้ได้รถใกล้จะปีใหม่แล้วเอารถไปท่องเที่ยวกันหรือว่าใครที่แบบว่าอยากได้รถสักหนึ่งคันเอาเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองนะคะ พี่ๆค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ ที่นี่เปิดมา 24 ปีแล้วและรถทุกคันนะคะ เราการันตีให้ทุกคันหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ที่นี่เปิดมา 24 ปีแล้วอยากให้เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจในส่วนของคุณภาพรถนะคะ แล้วก็คุณภาพของโชว์รูมของเต็นท์ค่ะ ที่นี่เป็นบริษัทเพชรยนต์ใครอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้ค่ะ บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพนะคะ หรือโทรหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ